สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยเรื่องของเอกิติเก้กันนะครับ ล่าสุดนะครับฮูโก้เอกิติเก้กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ได้เดินทางถึงฮ่องกงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพื่อสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในการทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชีย หลังเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อวันคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ เอกิติเก้ได้เข้าพักที่โรงแรมรอสวูดที่นักเตะลิเวอร์พูลพักในช่วงบ่ายก่อนเดินทางไปยังสนามไคตักสเตเดียม โดยการฝึกซ้อมช่วงวันที่ 4 ที่ฮ่องกงลิเวอร์พูลได้ลงฝึกซ้อมในรูปแบบสนามแบบเปิดให้แฟนบอลเข้าชม โดยมีแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้าชมการฝึกซ้อมมากกว่า 25,000 คน แม้เอกิติเก้จะมาถึงหลังเพื่อนร่วมทีมซ้อมกันเสร็จแล้ว แต่ทันทีที่เอกิติเก้เข้าไปทักทายอาร์เนอร์ สล็อตและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสนามนะครับ บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต่างส่งเสียงเชียร์และปรบมือด้วยความดีใจที่เอกิติเก้เดินทางมาถึงฮ่องกง การฝึกซ้อมในวันที่ 4 นี้จัดขึ้นภายใต้หลังคาและเครื่องปรับอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศร้อนชื้นของฮ่องกง นักเตะลิเวอร์พูลทั้งหมด 29 คนลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ โดยมีการแบ่งทีมจำลองสถานการณ์แบบ 6-7 และ 11-12 ให้แฟนบอลได้ชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ฟลอเรียนเวียตนักเตะใหม่ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากแฟนบอลหลังโชว์ทักษะอันโดดเด่นของตัวเองในสนาม ขณะที่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ยังคงไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ช่วงนี้แม็กกาจึงต้องซ้อมเรียกความฟิตคนเดียวไปก่อนนะครับ และไม่น่าจะได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องวันเสาร์นี้ที่ลิเวอร์พูลแข่งกับ AC มิลาน ช่วงระหว่างการฝึกซ้อมก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายนะครับ เช่นเหตุการณ์นูนเยสปะทะอลิซง แต่อลิซงไม่ได้เจ็บรุนแรงนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเหตุการณ์โกนาเต้เหวี่ยงดิอาร์ตลงกับพื้นระหว่างการฝึกซ้อม แต่สุดท้ายโกนาเต้ก็ได้เข้าไปขอโทษดิอาร์ตหลังจบการฝึกซ้อมนะครับ ทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับ AC มิลานในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนี้เวลา 18:30 น.ซึ่งแฟนบอลชาวไทยอย่างพวกเรานะครับก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง BG Sport และ Mono Max นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโรเบร์ตสันกันนะครับ เรื่องแรกโรเบร์ตสันเปิดเผยว่าเขาอลิซงฟานไดและซาร่ากำลังพยายามช่วยนักเตะใหม่ปรับตัวให้เร็วที่สุดอยู่ เพราะพวกเขารู้ดีว่าการย้ายมาเล่นในต่างประเทศที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนั้นยากแค่ไหน พวกเขาเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว พวกเขาพยายามช่วยนักเตะใหม่ทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ เช่นการหาบ้าน เรื่องครอบครัว และเรื่องร้านอาหาร เรื่องต่อมานะครับโรเบร์ตสันพูดถึงเพื่อนร่วมทีมใหม่ว่าเอกิติเก้จะทานข้าวร่วมกับนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงเย็น ส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างฟิมปงเคอร์เคส มามาดัชวิลี่และเวียตก็ปรับตัวได้ไวมาก เหมือนอยู่กับลิเวอร์พูลมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี เรื่องต่อมาโรเบร์ตสันมองว่าการมาทัวร์ปรีซีซั่นร่วมกันในต่างประเทศ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะพวกเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา โดยไม่มีครอบครัวมาเกี่ยวข้อง มันทำให้พวกเขาเรียนรู้กันและกันมากขึ้น ทั้งนักเตะใหม่และนักเตะเก่า ซึ่งในตอนนี้นักเตะใหม่ก็เริ่มเข้าใจวัฒนธรรม และวิธีการเล่นของทีมลิเวอร์พูลแล้ว เรื่องต่อมาโรเบร์ตสันมองว่าเป้าหมายสำคัญในช่วงปรีซีซั่นนี้ก็คือการเรียกความฟิต ตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลเริ่มฟิตมากขึ้นเรื่อยๆ หลังกลับมาซ้อมด้วยกันประมาณ 2 สัปดาห์ครึ่ง และเรื่องสุดท้ายนะครับโรเบร์ตสันยืนยันว่านักเตะในทีมทุกคนยังคงกระหายความสำเร็จเหมือนเดิม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโรเบร์ตสันนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดค์กันนะครับ เรื่องแรกฟานไดค์เปิดเผยว่าพวกนักเตะใหม่ที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากพอที่จะเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อยู่แล้ว พวกนักเตะใหม่ถึงได้ย้ายมาร่วมทีม แต่สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือพวกนักเตะใหม่ต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่ให้ได้ ซึ่งจนถึงตอนนี้เขาคิดว่านักเตะใหม่ทุกคนนั้นปรับตัวกันได้ดีมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งอาร์มินเป็กซี่ เรื่องต่อมาฟานไดค์เตือนเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าพวกเขาทุกคนต้องทำงานให้หนัก พวกเขาอยู่ในเส้นทางนี้ด้วยกัน และพวกเขาต้องสู้เพื่อทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า และเรื่องสุดท้ายฟานไดค์เปิดเผยว่าเขาดีใจที่เอกิติเก้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล แต่เขาก็ได้บอกกับเอกิติเก้ไปแล้วว่ายังมีงานหนักอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเอกิติเก้จึงต้องทำงานให้หนักที่สุด และก้าวขึ้นเป็นคนสำคัญของทีมให้ได้เมื่อมีโอกาส สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องหลักที่เอกิติเก้ต้องทำให้ได้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดค์นะครับผมประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอเลียสกันนะครับ เรื่องแรกเอเลียสเปิดเผยว่าถ้าเลือกได้เขาอยากอยู่ที่ลิเวอร์พูลไปตลอดชีวิต เพราะเขารักทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสโมสรนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเห็นแก่ตัวบ้าง และคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขายังคงมีความทะเยอทะยาน เขาอยากติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลก และอยากประสบความสำเร็จในฐานะนักเตะให้ได้อย่างต่อเนื่อง เรื่องอนาคตของเขาจึงเป็นเรื่องที่เขาต้องพิจารณา ต้องคุยกับทุกฝ่าย และประเมินสถานการณ์ให้รอบคอบ เรื่องต่อมาเอเลียสยังไม่แน่ใจว่าเพื่อนร่วมทีมใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับจะส่งผลกระทบต่อโอกาสลงสนามของเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง และดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เขาต้องขอประเมินภาพรวมทั้งหมดอีกทีถึงให้คำตอบสุดท้ายได้ และเรื่องสุดท้ายนะครับเอเลียตเปิดเผยว่าโฟกัสหลักของเขาในตอนนี้ก็คือเรื่อง pre-season เขามองว่า pre-season นี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เขาจึงขอโฟกัสเรื่อง pre-season และเตรียมความพร้อมสำหรับทุกความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก่อน ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอเลียตนะครับผมทั้งนี้นะครับตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เอเลียตก็ตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวสต์แฮมไบรตันและแอลเบไลซิกนะครับโดยมีรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลอาจตั้งค่าตัวเอเลียตไว้ที่ประมาณ50ล้านปอนด์หรือ40ล้านปอนด์หากให้ใส่เงื่อนไขซื้อกลับได้ประเด็นต่อมานะครับมาอัปเดตข่าวเรื่องอิซัคกันนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับจวบจนถึงนาทีนี้ที่ผมกำลังทำคลิปข่าวเรื่องอิซัคกับลิเวอร์พูลก็กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงไม่หยุดหย่อนเลยนะครับหลังบรรดานักข่าวและสื่อระดับ tier หนึ่งต่างออกมารายงานตรงกันว่าอิซัคได้แจ้งขอย้ายทีมกับทางนิวคาสเซิลไปแล้วโดยทางเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนได้บอกกับเดวิดออนสตีนไว้ว่าแม้นิวคาสเซิลจะให้เหตุผลว่าอิซัคไม่ได้เดินทางไปทัวร์เอเชียกับทีมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ต้นขาแต่ความจริงแล้วเป็นความต้องการของอิซัคเองที่ไม่อยากร่วมทัวร์ pre-season เนื่องจากสถานการณ์อนาคตของเขายังไม่แน่นอนด้านเคคโคฟนักข่าวสายบอลนิวคาสเซิลที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนก็ได้ออกมาเปิดเผย 3 สาเหตุเบื้องหลังที่ทำให้อิซัคต้องการย้ายออกจากทีมนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้สาเหตุที่ 1 เป็นเพราะอิซัคไม่พอใจเรื่องในอดีตเพราะเดิมทีปีที่แล้วอดีตเจ้าของร่วมของนิวคาสเซิลเคยสัญญาว่าจะมอบสัญญาฉบับใหม่พร้อมค่าเหนื่อยที่ดีขึ้นให้กับอิซัคหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างสโมสรและมีการแต่งตั้งพอลมิเชลเป็นผอ.กีฬาทางสโมสรกลับไม่เดินหน้าต่อสัญญาโดยอ้างเหตุผลเรื่องข้อจำกัดด้านการเงินและเรื่องที่อิซัคยังเหลือสัญญาอีก4ปีสาเหตุที่ 2 เป็นเพราะอิซัครู้สึกว่าค่าเหนื่อยในสัญญาปัจจุบันไม่สะท้อนคุณค่าจริงในตลาดนักเตะเขามองว่าผลงานของเขาควรได้รับการตอบแทนมากกว่านี้จนเรื่องนี้เริ่มส่งผลต่อบรรยากาศในห้องแต่งตัวและความสัมพันธ์กับสโมสรนิวคาสเซิลและสาเหตุที่ 3 ก็เป็นเพราะอิซัคต้องการย้ายไปยังสโมสรที่มีความทะเยอทะยานในเวทียุโรปแม้อิซัคจะรักนิวคาสเซิลแต่อิซัคก็เริ่มมองหาความก้าวหน้าในอาชีพโดยเฉพาะการย้ายไปทีมที่มีโอกาสได้ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง 3 สาเหตุนี้เองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อิซัคต้องการย้ายออกจากทีมและเคคโคฟนะครับยังบอกอีกว่าตอนนี้นิวคาสเซิลได้แอบเคลื่อนไหวเงียบๆด้วยการมองหาตัวแทนอิซัคเอาไว้แล้วโดยนักเตะที่นิวคาสเซิลสนใจนะครับที่จะซื้อมาแทนอิซัคก็คือเบนจามินเชสโก และโยฮันวิสซาหากดีลกับลิเวอร์พูลไม่เกิดขึ้นอิซัคก็อาจจะอยู่กับทีมนิวคาสเซิลต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลพร้อมรับสัญญาใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง อย่างไรก็ตามตอนนี้เป้าหมายที่แท้จริงของอิซัคในเวลานี้ก็คือความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ทุกวันนี้อิซัคยังคงเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลอิซัคมีบุคลิกนิ่ง สุภาพและเข้ากับคนง่าย แต่เอเย่นต์ของอิซัคกำลังกดดันนิวคาสเซิลให้ยอมปล่อยตัวอยู่ โดยใช้ข้อได้เปรียบจากสัญญาที่เหลืออีก 3 ปี เป็นเครื่องมือต่อรอง เพื่อผลักดันการย้ายทีมให้เกิดขึ้น ด้านเบนเจคอบนักข่าวตลาดนักเตะชื่อดังนะครับ ที่ตอนนี้ผู้คนเริ่มเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอิซัคต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและยินดีรับข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลเสนอให้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลและอิซัคยังไม่สามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แต่อย่างใดในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับตัวแทนของอิซัคและได้แจ้งให้ทางนิวคาสเซิลได้ทราบชัดเจนไปแล้ว ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเอกิติเก้ลิเวอร์พูลยินดีจ่ายเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวอิซัคมาร่วมทีมให้ได้ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลในตอนนี้ก็ยังคงต้องการให้อิซัคเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แต่อิซัคต้องการเงินค่าเหนื่อยมากกว่า 300,000 ปอนด์ทำให้เรื่องค่าเหนื่อยกลายเป็นปัญหาที่ทางนิวคาสเซิลแก้ไม่ได้ เพราะตัวเลขดังกล่าวสูงเกินไปสำหรับนิวคาสเซิลและอิซัคก็ไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีว่าอยากต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนิวคาสเซิลแต่อย่างใดนะครับด้านโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังเตรียมตัวยื่นข้อเสนอซื้อเบนจามินเชสโกแล้วนะครับแม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตาม ส่วนสาเหตุที่นิวคาสเซิลกำลังจะซื้อเซสโกมาร่วมทีมนั้นนะครับก็เป็นเพราะอิซัคจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับโรมาโน่นะครับยังออกมารายงานเพิ่มเติมอีกว่าลิเวอร์พูลนะครับก็พร้อมซื้ออิซัคมาร่วมทีมแล้วเช่นกันในเวลานี้นะครับหลังได้พูดคุยกับตัวแทนของอิซัคมา 2-3 ครั้งแล้ว โดยเงินที่ได้จากการขายหลุยส์ดิอาซจะถูกนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในงบประมาณในการซื้ออิซัคมาร่วมทีมนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องอิซัคในวันนี้นะครับซึ่งเป็นข้อมูลณเวลาตี 4ของวันนี้นะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยื่นซื้ออิซัคอย่างเป็นทางการในวันนี้เลยหรือไม่นะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักก็ทุ่มแหลกลานจริงๆนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ